ลัคนาราศีมิถุนครับลัคนาราศีมิถุน นะลัคนาราศีมิถุนมาแล้วมีใครลัคนาราศีมิถุนบ้าง พิมพ์ขึ้นมาให้ผมดูสิครับว่าใครลัคนาราศีมิถุนบ้างนะครับ นะ ลัคนาราศีมิถุน นะครับคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน นะ ลัคนาราศีมิถุนดาวอาทิตย์และดาว อะไรวะดาวพฤหัส ไปอยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมิถุน คำว่าลาภะก็หมายถึงลาภนั่นเอง นะครับและดาวพฤหัสนั้นมาจากเรือนการงานมาจากเรือนคู่ครองไปเป็นราชาโชคเป็นลาภะด้วย ชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่โชคดีมาก ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ไปร่วมกับพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะตรงนี้ สังคมแวดล้อมของคุณจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้ นะครับจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้ และชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น นะครับก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่เหมาะกับการเสี่ยงโชคอย่างมากในช่วงจังหวะตรงนี้อะไรเนี่ยผมมิถุนายนเขาเอาลัคนาราศีมิถุน โอ้ยฟังมันตั้งเท่าไหร่แล้วลัคนาเขาไม่ได้เกี่ยวกับเดือนนะเขาเอาวันเดือนปีเวลาเกิดห่วย โอ้ย นะฮะอ้าวนะฉะนั้น นะ ครับขอให้เข้าใจขอให้ใจว่าอะไรราศีมิถุนเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะมีความโชคดี ได้รับอานิสงส์เต็มๆจากดาวพฤหัสและอาทิตย์ที่ไปโยกหลังแล้วก็ไปเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วย นะครับโยกหลังแล้วเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยพฤหัสดวงเดียวก็เหลือเฟือแล้วเพราะว่ามาจากเรือนอะไรมาจากเรือนกัมมะแล้วก็เรือน ปัตตานีก็คือเรือนการงานและเรือนคู่ครอง อีกอย่างหนึ่งซึ่งถือว่าจะเป็นโชคดีมากของชาวลัคนาราศี มิถุนนั่นก็คือเรื่องความรักนะครับ นะคนโสดน่าจะมีใครเข้ามาพบปะเจอถูกใจกันชอบพอกันนะ แต่มิถุนก็ระวังนะครับเสน่ห์แรงๆอย่างนี้ช่วงนี้มีโอกาสเจอรักซ้อนสูงนะครับ นะมีโอกาสจะเจอรักซ้อนสูงดูให้ดีก็แล้วกันถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็พยายามพิจารณาแล้วกันนะครับว่าถ้ามีอีกคนสองคนจะนำความเดือดร้อนมาให้หรือเปล่าดูให้ดีนะ แต่ภาพโดยรวมๆนั้นผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน กับดาวอาทิตย์และพฤหัสที่ไปอยู่ในตำแหน่ง อะไรไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นคู่มิตร นะฮะนะครับนะฮะอยู่ตำแหน่งคู่มิตรนะอยู่ในเรือนลาภะด้วยนะครับ เนี่ย KW เนี่ย พิมพ์มาตลอดเลยไม่เอารักค่ะเอาเงินค่ะ มันจะต้องไปบอกเขาทำไมเฮ้อพิมพ์มาทุกเที่ยวเลยเฮ้อไม่รู้สึกรำคาญตัวเองบ้างเหรอที่ต้องพิมพ์มาซ้ำๆแบบเนี้ย นะที่แสหมิงฟังยังรำคาญเลยเนี่ย นะคิดว่าเหมือนกับไปเลือกในเซเว่นเอาอย่างนี้เหรอ เอาความรักค่ะความรักไม่เอาค่ะเอาเงินอย่างนี้เหรอ โอ้ยเว้ยเฮ้ย <laughs> นะฮะเอ้านะ ลัคนาราศีนะครับลัคนาราศีมิถุนไปแล้วนะ ต่อไป
สำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิง เรามีนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายนะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะได้เลขเบอร์มงคลเหล่านี้ไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่าน เบอร์มงคลจะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นถ้าเบอร์นั้นเหมาะกับวันเดือนปีเวลาเกิดของเราท่านใดสนใจนะครับติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้โชคดีทุกท่านครับ